เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้าน มารุช็อปบริการรับกด game pass map Anime Fighter Simulator รับกด game pass map Blox Fruits และผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดจะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มี WEBSITE เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะเรานะ ก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า A Universal Time กันอีกแล้วนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อาใช่แล้วก็ในส่วนของทางแบบ A Universal Time เนี่ยได้มีในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์วันวาเลนไทน์เข้ามาอีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูในส่วนของพวกอัปเดตใหม่แล้วก็ในส่วนของพวกแบบอัปเดตที่เป็นในส่วนของพลังใหม่ด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แถมในส่วนของครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีกิจกรรมอีเวนต์วันวาเลนไทน์อีกด้วยนะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะสำหรับในส่วนของกิจกรรมนะ ในส่วนของความสามารถที่ได้ทำการ add เข้ามาใหม่เนี่ยนั่นก็คือผลเมโรเมโรโนมิซึ่งจะเป็นในส่วนของผลของโบอาแฮนค็อกนะคะจากในเรื่อง One Piece เนาะเป็นผลแห่งความรักนั่นเองแต่เราเนี่ยอันนี้คือยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าวิธีการได้รับเนี่ยได้ยังไงอะนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ New Reworks นะคะหรือว่าเป็นการแบบปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยสำหรับในส่วนของ Sand Gold Experience แล้วก็ Planet Shaper นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ New Valentine's Day Event นั่นเองที่เข้ามาได้ทำการ add เข้ามาในตอนนี้อะเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะขอไปทำการสำรวจอะไรหลายๆอย่างนิดนึงนะคะโอ้โห รู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะเลย ขอทำการกดดูตรงหน้าต่างตรงนี้นะคะ ในส่วนของ skin เนี่ย อันนี้คือเหมือนจะมีในส่วนของผู้ skin ที่อยู่ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้อีกด้วยนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าวิธีการได้รับเนี่ยได้ยังไงเนาะ ไหนดูซิอ่าโอ้โห อาวุธจาก อันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะคะ ยาสุโอะเจคัตเตอร์ อันนี้จะเป็น Girl Experience Zero นะคะ มีของ Enel จากในเรื่อง One Piece อีกด้วย บีเซนโตก็เหมือนกันฮะ เดี๋ยวดูซินี่ไงคะวาเลนไทน์นี่นะคะคุณผู้ชมก็เรานะคะจะสามารถทำการซื้อได้นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในช่วงกิจกรรมวันวาเลนไทน์นี้เท่านั้น ซึ่งจะมีในส่วนของ Skin ดี โฟร์ ซี Love Track ด้วยนะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะจะมี Heart Shaper นะ ซึ่งน่าจะเป็นในส่วนของ stand นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลย มีในส่วนของ Kia Reaper Heart Sickle ด้วยเนาะ มี Heart Down แล้วก็ Shadow Dio Loveless นะคะ ซึ่งน่าจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นั่นเอง โอเค เราสามารถซื้อได้ไหมอะ <laughs> อยากซื้อมากเลยอะทุกคน ขอทำการดูอีกสักเล็กน้อยแล้วกันฮะ เอ่อ ต้องถ้าจำไม่ผิดต้องไปดูตรง shop เนาะ แล้วก็ไปตรง Valentine's Day นี่เลย สี่หมื่นสองพัน U coin นี่คืออะไรอะ มันจะเหมือนกันแฮะ ยู พี โอเค ไม่อยากซื้อมากเลยค่ะคุณผู้ชมกด purchase ได้ไหม <laughs> โอเค ถ้าอยากจะทำการซื้อเนาะก็ต้องทำการใช้ Robux หรือไม่ก็มันอาจจะมีวิธีด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าต้องทำอะไรยังไงนะ อันนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบ skin case ด้วยอะไรประมาณนี้ดังนั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของระบบอื่นๆด้วยละกัน Inventory มีอะไรอันนี้ไหมอืม เหมือนจะไม่มีนะคะ Skin Inventory ก็ไม่มีเช่นกัน โอเค มี Quest Quest ใหม่ Quest พวกนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ทำตั้งแต่ตอนนั้นอะนะ ในส่วนของเมนู You want to exit no ละกัน โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนาะทำการกดปิดไปแล้วกันนะฮะ นี่เลย ในส่วนของ stand ตัวนั้นเนี่ยไปหามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค อยู่คอยจัดไป ขอจักรยานมาหน่อย เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปสำรวจนะคะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนั่นเอง ในส่วนของด่านเนี่ยก็จะเหมือนจะยังเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไหนดูสิแถวนี้เหมือนจะมีอะไร add เข้ามาหรือเปล่า Station B อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่า add เข้ามานานหรือยัง น่าจะ add เข้ามานานแล้ว จอห์นนี่โจสตาร์น่าจะมีการเข้า add มานานแล้วนะฮะ โอเค ขอทำการลองสำรวจอะไรหลายๆอย่างดูสักหน่อยนะฮะ โอเค ตรงบริเวณนี้ไปไม่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการอ้อมไปตรงนู้นแล้วกัน เราจำไม่ค่อยจำแบบไม่ค่อยได้เหมือนกันฮะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มี ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นคนเดิมนะคะ ตรงจุดนี้ เราขึ้นไปข้างบนดูเผื่อจะมีอะไร add เข้ามานะคะคุณผู้ชม ชึบ โอเค เราเนี่ยจะทำการสำรวจทุกคนเนี่ยพาไปสำรวจกันหมดเลย quest ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็น quest เก่านะคะ Stark Dark มีมานานแล้วอาจารย์โกโจแล้วก็โกคู โกคูเหรอ เหมือนน่าจะ add มานานแล้วนะคะ โอเค โอเคฮะ เหมือนจะมีการ add เข้ามานานแล้วแหละเจ้าตัวโกคูเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอะนะ นอกนั้นเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไร add เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ในตอนนี้คิรัวก็เหมือนจะยังเป็นอยู่เหมือนเดิมเนาะ โอเค ส่วนชั้นบนไม่น่าจะมีอะไรขอทำการขึ้นไปสำรวจดูแล้วกันนะฮะ ประตูพวกนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ โอเค อุ๊ยเลย ขอทำการขึ้นบันไดสักครู่หนึ่งนะฮะชึบ โอเค ตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไร add เข้ามาแล้วนะคะ โอเค ไปทำการลงไปดีกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการสำรวจให้ครบทุกอย่างเลยนั่นเองนะคะชึบ โอเค ลงไปเรียบร้อย ในส่วนของพวกดาบอะไรนี้ก็คือเหมือนจะเหมือนเดิมนะคะคุณทุกคน โอเค ลงไปเลยนี่ซิ่งค่ะใช้ในส่วนของจักรยานซิ่ง ไหนดูซิมีอะไร add เพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้าง อันนี้จะเป็นในส่วนของบอส ไอ้เจ้าดีโอนั่นเอง ตรงจุดนี้นี่ไงฮะเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของคนใหม่ที่ทำการ add เข้ามา ซึ่งจะมีชื่อว่าเดลต้ากับชันนะคะ ให้เราเนี่ยทำการกดคุยแล้วเหมือนจะ ไม่มีอะไรใช่ไหมมันจะไม่มีอะไรนะคะในตอนนี้ แล้วก็มีไอ้เจ้า X-ray ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันฮะจากเบนเทน อันนี้ก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ขอทำการเราสำรวจอีกสักนิดละกันฮะ ตรงจุดนี้มีอะไร add เข้ามาบ้าง ตรงสามมุมตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกทางนะคะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเนาะ โอเค ทำการขับไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นใครเอ่ย กดคุยได้ไหม You feel a cold you unnerving presence อันนี้ก็เหมือนจะยังคุยไม่ได้เหมือนกันฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของพวก เอ็น พี ซี หมดเลยเนาะ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูตรงชายหาดเหมือนกัน ในตรงส่วนของชายหาดเนี่ยมันจะมีการ add เข้ามาด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่ามันมีอะไร add เข้ามานะ โอเค อย่างแรกเลยตรงจุดนี้ก็มีเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะคะ โอเค เจ้าพวกนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี หมดเลย ถ้าจำไม่ผิดเจ้าตรงอ่ะอันนี้เหมือนจะอยู่ตรงข้างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยว่าไอ้เจ้าตัวที่มันอัปเดตใหม่อยู่ตรงชายหาดเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราขับไปตรงชายหาดเลยละกันนะฮะ อืม โอเค อยู่ตรงนี้แน่ๆเลย ในส่วนของชายหาดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีในส่วนของไอ้เจ้าอุกกาบาตนี่ด้วยฮะ แล้วก็จะมีการ add เรือเข้ามานั่นเอง ซึ่งเรือเนี่ยก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยฮะ นี่เลย Mysterious Boat นะคะ ให้เราทำการกดเนาะ กดตัว E You find a mysterious boat. Would you like to see where it takes you? เหมือนเขาจะถามประมาณว่าเออ เราเนี่ยได้พบในส่วนของเรือลึกลับนะคะ เราเนี่ยต้องการที่จะเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า ซึ่งในส่วนของเรือลำนี้เนี่ยจะพาเราไป เราก็กดยืนยันนะคะ Alright then งั้นก็เริ่มไปกันเลย โอเคนะคะ อ้าว เกิดการบั๊กเกิดขึ้นเพราะว่าใช้จักรยานด้วยแน่เลย ขอทำการ reset แล้วกันฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็ขับมาอีกรอบนึง เออ มันน่าจะบั๊กนะคะ โอเคสงสัยต้องแบบอันนี้ใหม่อีกรอบ ขับไปอีกรอบนึงฮะ ชึบ ทางไปชายหาดเนี่ยมันก็ไปได้ค่อนข้างจะง่ายๆนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตเรือใหม่เข้ามาด้วย เออ น่าสนใจนะฮะ แต่เราเนี่ยจะลองไปดูกันเลยว่าเจ้าเรือลำนั้นเนี่ยจะพาเราไปไหนนะ โอเค มาแต่ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้เสียของขอทำการเก็บเก็บอุกกาบาตด้วยแล้วกันนะ นี่คืออะไรอะ Sand Debris อ๋อ เป็นการหาในส่วนของพวกแบบชิ้นส่วน ที่เอาไว้ทำเป็นในส่วนของทักใช่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอะนะ โอเค เก็บ arrow ขอทำการเก็บอุกกาบาตนะคะคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เสียของนะ โอเค ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะมีบอสดีโอซะด้วยฮะ อยู่ไหม อยู่ด้วย ไปห่างๆดีกว่าชึบโอเค มาทำการขึ้นเรือกันเลยดีกว่าฮะ เก็บเรือก่อน เก็บไอ้เจ้าจักรยานก่อนอะชึบโอเค แล้วก็ทำการกดตัว E เพื่อเป็นการคุย แล้วก็ยืนยันไปที่เรือเลยฮะ กดยืนยันอีกสักรอบนึงนี่แน่ โอเค คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะว้าไปที่ไหน มันจะว้ามายังตรงจุดนี้นะ ซึ่งจะเป็นเกาะที่มีเต็มไปด้วยดอกซากุระใช่หรือเปล่าเอ่ย น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง อืม ตรงจุดนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยฮะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นที่รับ quest ของใครหรือเปล่า หรือว่าในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะสามารถหาในส่วนของผลใหม่ได้อย่างเช่น ผลเมโลเมโลโนมิของไอ้เจ้าโบอาแฮนค็อกนั่นเอง ใครรู้บอกได้นะคะ ในส่วนของตรงจุดนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ โอเค แต่ก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสวยงามอยู่เลยกันเลยทีเดียวนะ โอเค อืม เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณผู้ชม ใครรู้สำหรับในส่วนของข้อมูลเกาะนี้เนี่ย สามารถบอกได้เหมือนกันนะคะว่าไอ้เจ้าเกาะนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษหรือเปล่านั่นเองนะคะในส่วนของเกาะนี้เนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะลองไปสำรวจตรงข้างล่างดูดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เอาจักรยานขับได้ใช่ไหม โอเค ตรงจุดนี้ก็เหมือนจะกลับไปที่โซนจุดเดิมแน่ๆเลย ไม่มีอะไรจริงๆหรอ อืม โอเค ขอทำการมองดูทั่วแบบอันนี้ดูนะคะ เผื่อมีจุดอะไรหรือเปล่า โอเค มันจะไม่มีนะคะในส่วนของผลเมโลโนเมโลโนมีเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่า วิธีการหาของมันเนี่ยทำยังไง ไม่มั่นใจว่าต้องไปทำการรับ quest ของใครมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าหาได้จากเกาะนี้ใครรู้บอกได้นะคะในส่วนของตรงจุดนี้อะนะ เพราะว่าเราเนี่ยรู้แค่ข้อมูลบางส่วนเท่านั้น ใครรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นเนี่ยสามารถบอกได้เลย โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยทำการกลับไปที่เกาะเดิมแล้วกัน ชึบ ชึบ นี่นะเก็บจักรยานก่อนนะคะ แล้วก็กลับที่เดิม ถ้ากดตรงนี้น่าจะเก็บไปที่ Main Island แน่นอนจริงด้วย โอเค ทำการกลับไปเลยละกัน ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของอัปเดตในครั้งนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างจะแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ มีการ add ในส่วนของผลของไอ้เจ้าโบอาแฮนค็อกมาอีกด้วยนะ โอเค แล้วนอกนั้นก็จะเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็คือไปดูข้อมูลมานะ เหมือนจะมีในส่วนของ Stand บางตัวที่มันเนี่ยจะสามารถ warp เรานะคะไปที่ Backroom ได้ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักคำว่า Backroom บ้างหรือเปล่านะคะ มันจะเป็นในส่วนของจุด glitch ของ map นะคะคุณผู้ชม ซึ่งมันกำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้เนาะ ซึ่งมันก็โด่งดังมาได้หลายอาทิตย์แล้วแหละค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถลองไปค้นหาดูกันได้ ซึ่งไอ้เจ้าตรงนั้นเนี่ยคืออยากจะเข้าไปสำรวจมากๆ แต่ติดตรงที่ว่าเราไม่มี Stand ตัวนึงนี่แหละฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่ไอ้เจ้าตัวที่มันชื่อว่าเอ่อ Planet Shaper หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยสามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ใครรู้แบบนี้เนี่ยก็ช่วยบอกวิธีการทำของมันด้วยจะขอบคุณมากๆเลยเนาะ เออเพราะว่าอยากไป Backroom มากๆจริงๆจะได้แบบพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจดูด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะ โอเค ก็สำหรับในส่วนของอัปเดตครั้งนี้นะก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนทุกๆท่านกันไปก่อน แล้วก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าใครที่รู้ในส่วนของวิธีการหาผลเมโรเมโรโนมิเนี่ย ก็ถ้ามีแล้วก็สามารถหาได้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ อืม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม